สวัสดีครับผม sudsakorn สอเคมีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการป้องกันเข่าลอยจากคู่ต่อสู้นะครับจะมีวิธียังไงเราลองไปรับชมกันครับ วิธีเข่าลอยนะครับน้อยคนมากที่จะใช้เข่าลอยนะครับแต่เราต้องสังเกตนะครับจังหวะคู่ต่อสู้ยกเข่าขวาเขาจะเข่าซ้ายนะครับเราพยายามผลักแล้วก้าวออกทางขาขวาของคู่ต่อสู้นะครับก้าวแล้วบิดครับ ก้าวแล้วผลัก คู่ต่อสู้ยกเข่าซ้ายเขาจะเข่าขวามือขวาเราผลักแล้วก้าวออกครับ ยกแล้วก็เราก้าวออก จังหวะคู่ต่อสู้ตั้งปุ๊บเนี่ยนะครับจังหวะคู่ต่อสู้ตั้งเราต้องมองนะครับเราต้องสังเกตดีๆครับก้าวปุ๊บเรายกครับผลักนิดเดียว ยกแล้วผลักครับไม่ต้องกลัวนะครับมือเรายาวยังไงก็ไม่มีโดนนะครับจังหวะเรายาวเราผลักไว้เลยครับนิดเดียว เราตั้งปุ๊บมือเรานะครับจังหวะนะครับเป้าใหญ่นะครับช่วงหน้าอกไม่เลยครับเพราะถ้าเลยเราเราจะดันพลาดนะครับช่วงหน้าอกครับผมนี่ก็เป็นวิธีการป้องกันเข่าลอยจากคู่ต่อสู้นะครับฝากเพื่อนๆไปฝึกฝนจะทำได้แน่นอนครับวันนี้พวกผมสองคนก็สวัสดีครับขอบคุณครับ